ทุกคนเคยเจอสังคมในโรงเรียนแบบนี้ไหมคะ สังคมบูลลี่ หนุ่ยเป็นหนึ่งในนั้นที่โดนบูลลี่
นอนเสร็จแล้วไหมอีซ้ายอย่างนั้น
เสร็จแล้วครับแม่แป๊บนึงครับเสร็จแล้ว แม่น้องสวยเหรอไม่
ใส่แต่งหน้าพันนันนะ ใส่ไม่แต่งให้ธรรมชาติสักนิดนึงนะเดี๋ยวเขาก็รู้แล้วแหละแม่เป็นห่วงนะ เพื่อนก็รอมาแล้วเดี๋ยว
โอ้แม่น้องไม่อยากไปโรงเรียนเลยอะโรงเรียนชายล้วน
เออนะพ่อก็สั่งเสียไว้ก่อนตายก็ช่วยทำให้เขาสักนิดนึงตา
ค่ะแม่แต่ว่าแม่อย่าเศร้าเรานะซึ่งเพราะว่าแม่พูดถึงเรื่องพอทีไรแม่เศร้าทุกทีเลย ต่อให้หน่วยไปโรงเรียนชายล้วนมันก็ยังเป็นไอ้ตุ๊ดแบบนี้แหละแม่ มันไม่ได้เมื่อที่ปอคิดไว้หรอกแม่
แม่ก็รู้แล้วแหละแม่แค่อยากทำตามสัญญาที่แม่ทำให้ไว้กับพ่ออะไปไปเรียนไป
ค่ะแม่สวัสดีค่ะคะแนนเดี๋ยวออกไปก่อนนะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลิปซี่นี่ไปตามันจะได้ดูเป็นธรรมชาตินี่ครูจะได้ไม่ตี
ค่ะแม่คะแนนเดี๋ยวไปทาก่อนนะ
อืมทาไป
โอ้ไอ้เกดเป็นเหี้ยได้แล้ววะโอ้ อ้าวไอ้ตูดไปโรงเรียนนะให้กูไปส่งไหม
ไม่ต้องเรามีค่า
แต่กูไม่รถนะ
ตอนพี่มีเครื่องบินเราก็ไม่ไปกับคนปากไม้แบบผีหรอก
เออตอนนี้รถกูได้ไม่ต้องยางเตะเดินมามาลองค่าลายนะ
เสือก
กระจอย
เฮ้ยแจ็ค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 ตุ๊ดมาเด้อ
ว้ายผู้ชายพิษเพศ
มึงมาพี่โรงเรียนมาแล้วไอ้นี่โรงเรียนชายล้วนโดโรงเรียนสตรีน
มันเล่นดูพ่อแม่ว่ะกูจ้าเกิดเป็นผู้ชายแต่ทำตัวเป็นตุ๊ด
แจ็คแจ็คแจ็คตุ๊ดมาตายตอนไหนเพื่อน
ตอนไหนวะเพื่อน
ตอนมาเจอกันนี่เพื่อน
ทำไมวะ
ว้าย
วายตายแล้วเดินที่ไปเลยเดี๋ยวเราไปก้องนะไปว่างไปถึงกับเรียนไปไปเรียนยังไงนะ
เบื่อมันอย่างเจงก้าวก็ไม่ก็ยากเลยจัด
อุ้ยบิ๊บเหมือนลม
เป็นดินไว้เลยอ่ะ
อุ้ยช่วยก่อนบิ๊บช่วยเพื่อนเนี่ยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนอุ้ยเปล่าบิ๊บ
ใส่โซ่เรากับกูแบบนี้วะที่กูทำอะไรไอ้โซ่อะ
มึงไม่ได้ต่ำเลยแม่แต่กูเล่ไปเล่มากินโลกตากูยายมีตุ๊ดอยู่โรงเรียนมึงเข้าใจไหม
เอออยู่โรงเรียนเดียวกูยังไม่พอยังอยู่ห้องเดียวกูแล้ว
กูเป็นแบบนี้แล้วกูทำให้ใครเดือดร้อนวะ
เดือดร้อนเลยแม่มึงต้นตองกูจะได้โลคนยิ่งไงนะแต่พอเกิดมาเป็นคนใจโลเลยเป็นตุ๊ดเฮ้ย
มึงว่ากูได้นะแต่อย่าว่าแม่กู
ทำไมเหรอจะตบฉันเหรอ
ไอ้บนโลกเบือนใจแรงวะ นี่มึงต้องสั่นไอ้ใจวันนี้เลยมึงเล่นมาเนี่ยตัวอย่างเลยนะ
เยอะเลย
ดัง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 
คนหัวมานี่เดือนมันมาเลยนะมึงนะ ไอ้บอลเล่นตึ้งเราแกล้งบอลกีฬาที่ปีนี้ห้องเราอย่างตุ๊ดคนหนึ่งห้องเบือนใจเป้ปืนนะ
เออ วันนี้ว่าเดี๋ยวกูไปชวนไอ้ชวนน้องนึงมาแข่งกันดีวะ
บ้านเลบานัน
เออ
พี่ตะวัน เธอกระเป๋าเธอไปอยู่หลังเรียนนี่เธอตัวเก่งเลยใช่ไหม
ค่ะครู
ใช่ตอนที่เธอตัวเกรงฉันไม่อยู่เธอด้วยนะแต่ฉันอยู่ด้วยนะฉันจะตีหวานไล่เลยแต่ละคนถ้าเธอตัวน้อยๆอย่างเธออยู่ยากนะในโรงเรียนชายล้วนแบบนี้ แต่ทนเธอคิดนะ พอเธอได้เข้ามาเลยโลกมันจะเปิดกว้างขึ้น
ค่ะครู
อ๋อ อืมนี่โปสเตอร์แข่งเต้นเธอลองสมัครดูเว้นเธอชอบเต้น ถ้าเธอแข่งชนะเธอได้ไปเกาหลีเลยนะ แต่เดี๋ยวสำคัญให้ครูเป็นพี่เลี้ยงครูอยากไปเกาหลีอ่ะ
โอเคค่ะครูขอบคุณค่ะ
เออเดี๋ยวครูไปทำธุรการหนึ่งก่อนนะพอดีพ่อเรียก
ค่ะครู
เหนื่อยหมูตานี่เรียนอะไรไปกินหมูตาไป
ไม่มีตังค์
เรื่องตังค์ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวป่าเลี้ยงเอง
แล้วคุณไปรวยมาจากไหนครับ
แต่รวยมาจากเกมนี้เลยเว้ยเกมคิดจะได้เก้ามีเกมมานั่นเลยเตะง่ายมาบอกไว้
แล้วเขาเล่นเผื่อ
เจยเอ้ยมึงนี่ก็ถ้ามึงอยากเล่นนะมึง add ไลน์ไปเลยแอดคิดเจ็ดเก้าเก้าถ้าบอกมาจะจองพันร้อยแล้วดูมึงจะรับสิทธิพิเศษมากมายเรียนคืนกูกว่าทราบรวยมึงวะได้สี่พัน
Amazing กูไม่มีทุน
รอยอะไรเนี่ยเฮ้ย
พบแล้วทุนกู
ทุนไหนได้มึงอ่ะ
นู่
ปั๊บตุ๊ เจ๋งแจ๋ว
มองหน้าพ่อ
พ่อมึงดิไปไป
เดี๋ยว ตดตังค์กันดิ
เราไม่มี
มึงอย่ายึกยักได้นะออกมาดิ
ไหนออกมาเนี่ย
อย่านุ่งอย่า
เนี่ยนี่มันไม่มีตั้งพันหนึ่ง
งั้นกี่เต้นนะว่าไม่อย่างตังนะ
เออ
ไอ้ตุ๊ดในตังกูอ่ะ เจนยาเลยไหนอ่ะไหน อ๋ออยู่เดี๋ยวผมมึงอ่ะ
มึงนี่อยู่ปลือวะให้เขาใส่ตังค์ทุกวันเลยวะแต่มึงไม่โซ่หรอกไปมั้ง
เสื้อตากันมึงยังมึงเอาไปตา
เฮ้ยเด็ดอ่างกินข้าวฟรีแล้วก็เดี๋ยวมันนั่นเลย อุ้ยแค่เราตากระเทยวะ
ไม่พอเล่าวะ เคยจัดได้เข้ามาวะ ด้วยพี่กับไอ้แจ็คตามมาร้านถึงบ้านมันกูไม่ยอมแล้วนะ
เอ้ยกันเลย
ตัวเรื่องตัวเรื่องตัวเรื่อง
นี่ตัวเองก็เนี่ยว่ากันนะมึง
มึงว่างงานเหรอผีเสื้อ
อ้าวก็กูว่าไง เออนี่ถ้าไม่มาเมืองไทยโซมไม่ได้ป้องกันตัวมั้งเนาะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณเฮียอะไรมึงอ่ะกูไอ้มึงโซมแล้วมาต่อยกับกูกูไม่กูโซมมั่งนี่นี่นี่เลยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวนี่เฮ้ย ไอ้ตุ๊ด ไม่งอนดีด้วย
บ้า
ตุ๊ด ตุ๊ด เออตุ๊ดงอนไปเลยอ่ะ บาปวะ
โอ้ยวันนี้ฝนตกป่าโอ้ไอ้น็อตมันตื่นเช้าเลยดิไม่ต้องปลุก
ใช่มีก็เล่งเกินไป
เดี๋ยวเขาไปด้วยได้ไหมนะ
ไม่แม่ซึ่งเมื่อวานหนูลื่นลม เออแม่หนูทำอะไรได้ไหมอ่ะ
ได้เลยทำอะไรอ่ะ
แม่เสียใจไหมอ่ะที่หนูเป็นแบบนี้
แต่แม่จะเสียใจทำไม ลูกเป็นอะไรแม่ก็รับได้ทุกอย่างแค่ลูกแม่เป็นคนดีก็พอแล้วไปไปเรียนไป
ค่ะแม่หนูไปแล้วนะ
พิทวัฒน์ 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 นี่นี่นี่ คนเดี๋ยวเธอไปแข่งกำลังจะออกเรามาฟังผมกันมา
จริงเหรอคะครู
จริงสินี่ครูพาลำโพงมันเลยเราจะได้ฟังชัดๆไง
ประกาศผู้เข้ารอบออดิชั่น งานเต้นให้โลกรู้ คนที่หนึ่ง นางสาวมะควิดคิดไม่ซื่อ และคนที่สอง นางสาวมะขามป้อมเล่าอย่างเดียว และคนสุดท้าย นายนายท่านผู้ฟังคงจะตื่นเต้นสินะครับนายนายอย่าเพิ่งตกใจเลยนะครับ นายนายวิศวัตกลับบ้านแล้วฮะ
ครูบอกแล้วเธอทำได้ ลูกสาวฉันเก่งมากเลยเดี๋ยวครูต้องไปประกาศให้โรงเรียนรู้แล้วมีคนเก่งแบบนี้ เธอต้องซ้อมเยอะๆนะรอบสองมีอีกนะครูไปก่อนนะ
สรุปเป็นกูหรือครูวะที่ข้าวหรอ
ประกาศประกาศประกาศจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ขอแสดงความยินดีกับนายวิทยวัฒน์กลับบ้านแล้วเหรอ ได้รับเข้ารอบคัดเลือกออดิชั่นเต้นให้โลกรู้ ขอโทษนักเรียนครูลืมปิดไมค์
ฮัลโหลมึงอีนอกเควดกูผ่านเข้ารอบชิงนะวันนี้มึงมาเชียร์กูไหมนี่มึงจะมาเชียร์กูไหมถ้ามึงไม่มาเชียร์นี่อีนอกเควดกูโกรธมึงอย่างแรงเลยนะ
ไอ้นัตตี เพื่อนได้ก้าวมึงไปเต้นนะวะเก่งจริงเพื่อนกูมันเก่งจริงนี่
นี่เด็กห้องกูมันปั้นนี่เลย
เอ อกระพวกกูไปกดอะจุนี้เพื่อน
พอแล้ว สุดยอด
เป็นบ้ากันมาเอออีนอกเควด คือเมื่อกี้ตุ้มเว้ยกูรำคาญยากเลยเดี๋ยวนะที่บนมันเปรตที่ชอบแกล้งกูนี่มึง
เลยเองรอนานไหมเดี๋ยวก็ไปส่งบอลมา
นานเลยโรนก็โรน
รอนานไหมครับบูบี
น่าเลยตัวเอง
กูแต่เจ็บปวดกูนี่ได้กันดีๆไม่เคยได้นะ
ไอ้เบล นานนะ เดี๋ยวดูดูดู
ในอีนอกแควดปะนี่ว่ามึงมารับ มาช้าจังเปรตนั้น
เดี๋ยว ไปจัดเลยวัน
โอ้
แหมเอ้ยเธอเธอใครเล่นน่ะ เธอเอาไม้นี่ใกล้ทุกนะ
เก็บตังค์มากินข้าวดีว่านะ
มีอะไรก็คุณเจนนี่
ไม่รู้ตัวมั่งเลยว่าอะไรติดอยู่ที่หลังอะ
แหมเอ้ยแต่มาให้ฟรีให้ฟรีก็เหี่ยวอ่ะตัวปนี้
โอ้ย
มีการนอนกัน อันยังกินอยู่เลยตีล่างกัน
เต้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  มือไปถึง
โอ้ยเจ็บกัน
ขอเชิดก็แล้วกัน
ไอ้ตุ๊ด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  เป็นเหี้ยได้มาทำหน้ามันมาหมอแฟบเลย
ใช่อ่ะพี่เสื้อคือมีเกงอะไรกูแล้วอ่ะวันนี้กูโดนคนที่โรงเรียนแกล้งมามาพอแล้วมีแกงอะไรก็เชิญเลยไม่มีอะไรเสียแหละ
เฮ้ยใจเย็นๆขึ้นรถดิมีอะไรมาคุยกัน ระวังมึงทีมล้างกูกัน เหี้ยได้มา
ถ้าน้องเลิกเกิดได้อ่ะน้องเลิกเกิดเป็นผู้หญิงเลยไม่ตรงสักว่าง
ไปอยากออกมา